ทุกคนแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะของครูนาถก็ปกติแบบนี้ละค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะทำปอมปอมค่ะ ดอกไม้จากถุงพลาสติกค่ะทุกคนดอกไม้ถุงพลาสติกนะคะ อันนี้ครูนาถพับเป็นสลับไปมาเหมือนพัดแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็เอามาคลี่ออกแบบนี้เป็นดอกค่ะ ประดับประดางานต่างๆได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูทางกรุงเทพสั่งมาจัดงานบัณฑิตน้อยนะคะ ก็เลยทำให้อย่างไวเลยค่ะทุกคน ออเดอร์คุณนาถยังรับเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่รับงานด่วนนะคะ รับงานใช้เวลาหน่อย เพราะว่าเป็นงานที่ทำออกมาจะได้สวยแบบนี้ค่ะทุกคน ได้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมส่งแล้วนะคะ คุณครูคนไหนสนใจก็ทักได้นะคะ อันนี้จากถุงพลาสติกค่ะ สวยๆเลยค่ะ